สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปสมัครงานไปรษณีย์กันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเว็บไซต์ไหนนะคะ ที่เราจะเข้าไปสมัครงานไปรษณีย์นะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ
ค่ะอันดับแรกนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าแล็ปท็อปนะคะในการสมัคร แล้วก็เข้าไปที่ Google นะคะ พิมพ์คำว่า ยู เอส พี เอส ดอท คอม ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อพิมพ์เข้าไปแล้วก็จะเจอหน้าเพจหลักนะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะคะ จะเจอคำว่า ยู เอส พี เอส Job Career นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็คลิกคำว่า Career นะคะ ก็จะมาเจอคำว่า Search Job นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ คลิกไปตรงที่ Search Job ได้เลยค่ะค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆนะคะ คลิกคำว่า Search Job นะคะ มันก็จะมาอีกหน้าหนึ่งนะคะ ในหน้านี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ คลิกตรง Location นะคะ ว่าเราอยู่รัฐไหนนะคะ ค่ะ ตัวอย่างนะคะ อย่างเราอยู่รัฐมินนิโซตานะคะ เราก็จะเลือกรัฐมินนิโซตา แล้วก็คลิกคำว่า Start นะคะ แล้วก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ค่ะ ในหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งงานต่างๆนะคะ ในรัฐที่เราอยู่นะคะ ให้เพื่อนๆเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะสมัครงานในตำแหน่งไหนนะคะค่ะ เมื่อเลือกตำแหน่งของงานได้แล้วนะคะ ก็คลิกคำว่า apply นะคะ ค่ะ เมื่อคลิก apply แล้วนะคะ ในหน้านี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะคะ ของตำแหน่งงานที่เราสมัครนะคะ ก็จะมีรายละเอียดนะคะว่าเป็นตำแหน่งอะไรนะคะ แล้วก็รายละเอียดของงานนะคะ สวัสดิการต่างๆนะคะ ลักษณะของงานเป็นยังไงนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ลองเลื่อนดูนะคะ รายละเอียดต่างๆของตำแหน่งงานที่เราสมัครนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ค่ะ เมื่อเพื่อนๆนะคะ อ่านรายละเอียดจบแล้วนะคะ ก็คลิกคำว่า apply อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อทำการสมัครงานนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะมาหน้านี้นะคะ ให้เรากรอกรายละเอียดนะคะ ประวัติส่วนตัวนะคะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะทำตามขั้นตอนตามสเต็ปที่เขาให้ทำต่อได้เลยนะคะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในการสมัครงานไปรษณีย์นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ ยู เอส พี เอส ดอท คอม กันได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกงานที่เราสนใจนะคะ Search Job นะคะ ในตำแหน่งที่เราอยากจะทำนะคะ แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดของงานนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจนะคะ ก็ให้รีบๆสมัครนะคะ เพราะว่าเขาจะโพสต์แค่ ห้า วันแค่นั้นนะคะ แล้วงานที่โพสต์ไว้นะคะ มันก็จะถูกลบไปนะคะ ก็เพื่อนๆนะคะ ถ้า เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแชร์ข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับงานไปรษณีย์ในคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ